หนาวไหม ฮะหนาวไหม ฮะ หนาวไหม เฮ้ย มามาไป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 วิ่งตามมา มา มามามา มา ดูมันทำอะไรมันล้มตัวนอนเดี๋ยวนี้แหละตึม <laughs> นอนแล้วนอนแล้วนอนนี่แล้วนอนนี่แล้วชอบนอน ชอบนอนชอบนอนชอบนอนให้เกา นี่มานี่ เองไม่นอนเหมือนเขาป่ะ ฮะเองไม่นอนเหมือนเขาป่ะ ฮะไอซีต้า ฮะ ซีต้าเองไม่นอนป่ะ ฮะ ซีต้าเอ้ยนอนแล้ว นี่ก็นอนเองแม่งอย่างนี้น่ะ ซีต้าเอาดิ นี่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  นี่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 อันนี้ชอบ ชอบชอบชอบงอนชอบงอนมานอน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  นอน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 ตูดมันตูดมันตูดมันติ้ว นอนแล้ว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  ก่อนจะนอนต้องตูดแอนก่อน อะไร นอนต้องตูดแอนก่อน ต้องตูดแอนก่อนตูดแอนตูดแอน นั่นทำอะไรก้าวอะไรนะ ฮะ นี่นอนสบายไป มากระโดดรถเต้นดีใจเองอ่ะ ดีใจเองอ่ะดีใจเองอ่ะ ทะเลาะกันแล้ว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  ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้วเย่ พวกเองมีแค่นี้แหละทะเลาะกันกินแล้วทะเลาะ อืม กินข้าวเสร็จทะเลาะกันพวกนี้ นี่เหมือนกันนี่ กินข้าวเสร็จเมื่อไหร่ทะเลาะกันเมื่อนั้นแหละ นี่ นี่ นี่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  มานี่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 ไอ้ไปมุดป่าทำไม มุดป่าทำไมมุดป่าทำไม มุดป่าทำไม มุดป่าทำไม นี่ วันวันไม่ทำอะไรนะพวกเองกัดกันอยู่นั่นแหละ เนาะ
สวยนะ หมาคู่นี้สวย
อืม มันชอบทะเลาะกัน
หูเขาสวย
<laughs> หยอกกินดีนักไอ้คู่นี้นี่ อันนี้มา มานี่ มานี่